แท็กซี่มา เรามาที่ นี่เป็นวัดโพ วัดพระเชตุพนนะครับ ข้างหน้าพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว เราเลยไปวัดราชบพิตรนะครับ นี่นะครับ ถนนเจริญกรุงหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับตรงนี้2466อะไรไม่รู้นะ ฮะ เราลงไป เราไปเจริญกรุงอ่ะใช่ เราใช่ เดินไปทางวัดราชบพิตรนะ ข้ามถนนนะครับ นี้พระบรมมหาราชวังนะครับ ถนนสนามไชย ถนนสนามไชยนะครับ อะไรนะ ไปเราเดินไปก่อน ยังไกลนะครับตรงนี้ ไกลนะครับ ถนนสราญรมย์นะครับนี่
แบบนี้นะ
ประตูเทวาพิทักษ์ ไม่เข้าแล้วไม่เข้า เรานั่ง เราไปวัดราชบพิตรดีกว่านะครับ นี่เป็น วัง เป็นวังรอสี่แล้วเหรอไม่รู้ นั่นรูปรอสี่รูปรอสี่ นี่ก็วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวังนะครับ นี่นะครับ กระทรวงกลาโหมนะครับ เนี่ยตึกใหญ่มากเลยครับ ไปเนี่ยถนนกัลยาไมตรี เราจะไปวัดราชบพิตรนะครับ เป็นพระราชวัง นี่นะครับ กระทรวงกลาโหมนะครับ เนี่ยตึกใหญ่มากเลยครับ ไปเนี่ยถนนกัลยาไมตรี เราจะไปวัดราชบพิตรนะครับ เป็นพระราชวัง ตรงนี้จะเป็น สำนักพระราชวังนะครับ ทางซ้ายเป็นกระทรวงกลาโหม ถนนอัสดาง ถนนราชินีนะครับ เราจะไป อนุสาวรีย์หมูนะครับ ทางนี้จะเป็นวัด ราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนะครับ ถนนราชินี แล้วฝั่งนี้เป็น คลองคูเมือง เดิมนะครับตั้งแต่สมัยธนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดราชบพิตร ตรงข้ามนี้นะครับ สะพานคนข้ามคลอง สะพานคนเดินนะครับ คลองเดิมนะครับ อนุกระทรวงมหาดไทยนะครับ